โอ้ยกรอบมาก น่ากินมากๆเลย ชิ้นไหนสุกแล้วเอาขึ้นได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอทอดมันข้าวโพดทำง่ายด้วยงบประมาณ สิบหก บาท เพื่อนๆคะ หน้าตาดีแบบนี้อร่อยด้วย ขั้นตอนง่ายๆค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เจ๊ปานได้ข้าวโพดมาสองฝัก ด้วยงบประมาณแค่ สิบหก บาทเองค่ะเพื่อนๆ เป็นข้าวโพดหวานนะคะ เจ๊ปานก็เลยอยากทำทอดมันข้าวโพด วัตถุดิบก็มีแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ หลักๆเลยก็จะเป็นข้าวโพดสองฝักนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า จะใช้แป้งอื่นๆก็ได้เช่นแป้งสาลีหรือว่าแป้งทอดกรอบนะคะ มีแป้งข้าวเจ้านะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นใบมะกรูด พริกแกง น้ำปลา เริ่มจากฝานข้าวโพดเลยนะคะ ไม่ต้องฝานหนามากนะคะ เพราะว่าจะได้สุกง่ายๆ ได้เยอะแยะเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมซอยใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดเราก็จะดึงแกนกลางตรงแข็งๆนี้ออกไปก่อน นำมาทบกันหนาๆแบบนี้นะคะ จะได้หั่นง่ายๆ แล้วเราก็จะซอยให้เป็นเส้นบางๆ แนวยาวนะคะ จะได้หอมๆ จะมาผสมแป้งทอดมันกันนะคะ เริ่มจากใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปเลย ตามด้วยพริกแกง เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เลยนะคะเพื่อนๆ เพิ่มเติมหรือลดลงได้ น้ำปลา น้ำตาลเจ๊ปานไม่ได้ใส่นะคะ เพราะว่าข้าวโพดหวานอยู่แล้ว ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ น้ำตรงนี้ค่อยๆใส่นะคะ ไม่ต้องเยอะหรือว่าน้อยเกินไป เราจะลองคนดูก่อน ไม่ให้น้ำของแป้งเนี่ยเหนียวหรือว่าเอ่อเหลวเกินไปนะคะ มันจะต้องพอดีพอดี น้ำแป้งเจ๊ปานเหนียวพอดีแล้วนะคะ แป้งแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เพิ่มเติมน้ำได้นะคะ หรือว่าลดลงได้ ค่อยๆใส่ก่อน หลังจากนั้นเจ๊ปานจะใส่ข้าวโพดหวานลงไปเลย ตามด้วยใบมะกรูดซอยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อกันเลยค่ะ จากนั้นเราจะตั้งกระทะใส่น้ำมันรอทอดนะคะ ไฟใช้ไฟกลางนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องร้อนจัด น้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ค่อยๆหยอดไปทีละช้อนนะคะ ใช้ช้อนเล็กๆ หรือทัพพีอันเล็กๆก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ใส่ประมาณพอดีคำนะคะ ด้านล่างทอดมันเริ่มสุกแข็งจับตัวเป็นก้อนแล้วก็กลับด้านได้นะคะ กลับด้านไปมาจนสุกทั้งสองฝั่งนะคะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้ ชิ้นไหนสุกแล้วเอาขึ้นได้เลยนะคะ น่าทานมากๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทอดมันข้าวโพดของเรา ทานกับน้ำจิ้มไก่ หรือว่าจะเป็นซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ซอสบ๊วยได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากๆ หน้าตาดีแบบนี้ เจ๊ปานจะบิให้ดูนะคะ โอ้ย กรอบมาก น่ากินมากๆเลย อื้อหือ อร่อยมากๆ ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายอร่อยด้วย ด้วยงบประมาณแค่ สิบหก บาท เจ๊ปานก็ได้ขนมอร่อยแล้วนะคะ ของว่างทานเล่น ทานกับข้าวก็ได้ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ